ข่าวนี้ขอนำภาพบรรยากาศงานสวยๆ งามๆ ที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด มาฝากกับ Chiangmai Flora สองพันสิบห้า ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตร่วมกับโครงการหลวง องค์การสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อุทยานราชพฤกษ์สมาคมกล้วยไม้เชียงใหม่ในพระบรมราชินูปถัมภ์และอีกหลากหลายหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนกว่า สิบ หน่วยงานนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันเนรมิตงาน Chiangmai Flora สองพันสิบห้า International Orchid Show ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต โดยได้รับเกียรติจากคุณกฤษธนาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ พร้อมคุณธนชพรคงเย็นผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ภายในงานก็มีการแสดงกล้วยไม้หายากกว่า สามสิบ สายพันธุ์จากทั่วโลก ที่ยกขบวนมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมความสวยงามอย่างใกล้ชิด พร้อมชมและถ่ายภาพกับอุโมงค์กล้วยไม้นะคะ ขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่และสวนกล้วยไม้ที่สุดอลังการ ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปจัดช่อกล้วยไม้และรับฟรีกล้วยไม้และกล้าไม้มงคลรวม สองพัน ต้นเลยทีเดียว เพลิดเพลินกับบูธจำหน่ายสินค้าและกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์จากฟาร์มกล้วยไม้ชั้นนำที่สำคัญ ตื่นเต้นแปลกตากับ Opening Fashion Body Art Orchid Show นำโดยสายไหมมณีรัตน์นะคะ หรือว่าแม่บัวของเรานั่นเอง นักแสดงนำจากข้าบดินทร์นะคะ คุณผู้ชมเจ้า คุณน้องสายไหมเนี่ย ตัวจริงสวยมาก ผิวพรรณละเอียดยิบ รอยยิ้มนี่แบบว่าบาดตาบาดใจป้าจริงๆนะคะ ดูมุมไหนก็งามแต๊ะแต๊ะป้าแล้วเป็นดีให้อุ้มพี่ปานแต่แต่เจ้า <laughs> พอแล้วมันสดชื่น งานนี้นะคะก็เรียกว่าเบิกบานหอมไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ที่ร่วมจัดแสดงบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากจริงๆ ใครที่พลาดไปเนี่ยเสียดายแย่เลยแล้วค่ะ